เอาเพชรพารวยสวัสดีที่สุภูสุขคนครับผม
เขาไม่ได้เนาะ
เมื่อนี้ขีมาให้แนวทางเล่าโอ้ยรัฐบาลไทย กันต่องวดเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้ เป็นงวดที่สองแต่งวดแรกก็บ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ หวยล็อกดับเจ้ามือว่าสั่นปาด
สวัสดีค่ะ
มาตั้งคัก ขี้ดับเจ้ามือหรือมันเจ้ามือขี้ดับเฮา
เบอร์นี้
ก็บ่รู้เอาตามเพิ่นว่ามาเนาะพี่น้องตามที่เพิ่นส่งมาให้ ตามที่เพิ่นส่งมาให้ งวดวันหนึ่งก็เข้าอยู่ศูนย์หกของเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นว่าซ่อมๆไปเกินจะฝ่าวลงเด้อว่าซั่นเบิ่งไปซะก่อน มันก็อดบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเลขมันเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
กลุ่มแล้วก็รับ
เลขของเพิ่นมันเข้า
ค่ะสวัสดีจ้า
เพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้อง
เอฟ ซี ทักเข้ามากันได้เลยนะคะทักเข้ามา
เลขล็อกดับเจ้ามือพาด
แต่ว่าแอดขอว่าอย่า
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
นะคะอย่าทักซ้ำเด้อ
มาเบิ่งน้ำกัน
นะคะ
เฮาขี้ดับเจ้ามือหรือเฮาหรือเจ้ามือขี้ดับเฮา
แอดจะดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะได้ฟันธงฮานอยใส่ทีเดียวเลยเนาะจะได้ฟันธงฮานอยเข้าให้ทีเดียวเลยนะคะ
งวดวันที่
เอฟ ซี
สิบหก
ทักซ้ำนะคะ ให้ เอฟ ซี ส่งสติกเกอร์มาหาแอดได้เลยนะคะส่งสติกเกอร์มานะคะส่งสติกเกอร์มาเลย
สอง
ถ้าแอดทักสติกเกอร์กลับ
ห้าหกเจ็ด
นะคะ ห้ามตอบกลับเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งตอบกลับเด้อค่ะเพราะว่า รับ เอฟ ซี คนอื่นเขาด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าตอบกลับมามันจะซ้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันจะซ้ำกันมันจะช้าเนาะ ที่ อยากตอบคืนกลับเนาะค่ะ ทักมาเลยนะคะทักสติกเกอร์มานะคะเดี๋ยวจะแอดขอดึงขึ้นเนาะ ลองไปตัวแทนมากเดี๋ยวนะคะแอดอันนี้ท่าน
ต้องตัวใหญ่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะตัวน้อยก็ได้ดอก
แป๊บนึงเด้ออย่าถึงเด้อค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวดูคนเขากลุ่มก่อนหนูสิลืมพี่น้อง เดี๋ยวแอดก็ลืมนะคะ ผู้ใดตอบแน่ค่ะพี่น้อง ลืมฮัลโหลสวัสดีค่ะ
จะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีแห้งซะเนาะ
add ไลน์เบอร์นี้ไหมคะ
ทั้ง
แป๊บนึงนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด
เลขล็อกดับเจ้ามือพี่น้อง
สองห้าสามสองนะคะ ค้นหาไม่พบ
ซาเพิ่นซาดีบาดบ่ฮอดเฮาเห็นนี่เป็นจังได ซาเพิ่นซาดี เด่นบน เด่นบน
แอดค้นหาไม่เจอนะคะพี่ มีเบอร์ใหม่
เด่นบน
อ๋อ เพราะว่า ค้นหาไม่พบนะคะเดี๋ยวงั้นก็พิมพ์ชื่อเนาะพิมพ์ชื่อ
ศูนย์
ชื่อแล้วก็
ศูนย์กับเจ็ดพี่น้องเด่นบนศูนย์กับเจ็ด
จ้าสวัสดีค่ะ
เด่นบนศูนย์กับเจ็ด
ค่ะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งทักซ้ำนะคะ เอฟ ซี ให้ดูหน้ากันก่อน
เด่นที่ศูนย์
ทักเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ
ศูนย์ที่อยู่ศูนย์ที่มีมากวะเนาะบัดเนาะ
ต้องเข้ากลุ่มนะตอนนี้เนาะตอนนี้ยี่สิบคนแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ตอบ
ปแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ ดูแนวทางไปด้วยแล้วก็
มาได้มาอีก
แอดไลน์เข้ามาด้วยเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเด่นศูนย์ เจ็ดตัวร่อง
เอฟ ซี คะได้แอดไลน์กันแล้วเนาะเข้าไปดูแนวทางกันก่อนเนาะเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้อีกทีนึงนะอันนี้ของช่างคมงวดที่แล้วนะคะ
ส่วนจับคู่
เข้าบนเข้าล่างเนาะ
สามตัวบน
เข้าล่างนะคะให้ เอฟ ซี กดเอาเด้อพี่น้องกดเอาเนาะ
เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ส่วนเลขสองตัว
มานะคะอย่าเพิ่งโทรเข้ามาเด้อ
ส่วนสองตัวบน
อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ เอฟ ซี อย่าโทรเข้าไลน์กลุ่มตอนนี้เด้ออย่าโทรเข้าเด้อเพราะว่า เอ่อให้รับคนอื่นเข้ากลุ่มก่อนนะคะอย่าเพิ่งทักมานะอ่าอย่าเพิ่งทักมานะคะ เอาหุ่น
สองศูนย์
ของช่างคมงวดที่แล้วเข้ากลุ่มค่ะเอ่อลืมตาเน็ตหลุดค่ะ
สามศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดแอดมินเข้ากลุ่มแล้วขอขออนุญาต เอฟ ซี นะคะเอ่อรับเข้ากลุ่มด้วยนะคะ
สี่ศูนย์
เข้ากลุ่มด้วยเนาะ แอดรับทุกคนนะคะใจเย็นๆนะคะรับทุกคนเลย รับทุกคนเลยนะคะไม่มีสอง
เจ็ด
แอดรับทุกคนนะคะ
สาม
เข้ามากันได้เลยนะคะทักเข้ามากันได้เลยเนาะ
เจ็ด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แปดเลขแปดได้พี่น้อง
เข้ามาใหม่เนาะอ่า เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยว รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวลงแนวทางให้
เจ็ดเก้า
ลงแนวทางให้แบบ
โอ้หกคู่เนาะพี่น้อง
เข้ามา เนาะ
หกคู่นี่ก็ถือว่าหลายอยู่
ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้อีกทีนึงเนาะ
เด่นบนก็ขีด
เข้ามา
ตัวเน้นก็ขีดนั่นแหละพี่น้องเน้นติดศูนย์นี่
จะ อ่า
เพราะว่าเพิ่นเน้นที่ เพราะว่าเพิ่นเน้นที่ศูนย์
ว่าให้ เอฟ ซี ทักสติ๊กเกอร์นะคะ
ก็เลขหลายตัวเนาะพี่น้อง
มา
เอา
จะได้เห็นเร็วขึ้นเนาะ จะได้เห็นเร็วขึ้นนะคะที่ทักสติ๊กเกอร์มา
เลขหกคู่นี่ก็หลายอยู่ดีนะพี่น้องเอาแตัวตัวเด่นเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เข้าประกอบหลังบ้าน
ตัวเด่นของเพิ่นติดศูนย์
ให้ เอฟ ซี ท่าน ได้มาใน
เลขล็อกดับเจ้ามือ ก็ยังบ่รู้ ว่าเจ้ามือขี่
ท่านไหน
ดับเฮาหรือว่าเฮาขี่ดับเจ้ามือ
อยากได้ไลน์
เมื่อหอดเฮามันสิเป็นจังได
เข้ากลุ่มตอนนี้เนาะเข้ากลุ่มฟรีเลยตอนนี้นะคะเปิดเข้ากลุ่มตอนนี้นะคะตอนนี้เข้า
เด่นโอ้
เข้ากลุ่มฟรีแนวทางฟรีเด้อ
เขียนตัวใหญ่เลยก็พ่อเขียนตัวนี้
แต่มา บอศูนย์หกหก
เด่นล่าง
ก็ไม่แน่นะคะพี่ อ่ามันก็ไม่แน่อาจจะมาอีกก็ได้อันนี้แอดมินเข้ากลุ่มให้ เอฟ ซี ยี่สิบกว่าคนรับเข้ากลุ่มด้วยนะคะ
เด่นล่าง
ที่ยี่สิบกว่าคนรับเข้ากลุ่มนั้นเด้อ
เด่นล่างเด่นล่างก็ยังศูนย์อยู่นะพี่น้องเนาะเด่นล่างกับศูนย์มันก็ตัวเดียวกันแล้วก็บน
ด้วยนะคะแต่ตอนนี้
บนกับศูนย์กับเจ็ดล่างกับศูนย์กับแปด
ให้ อ่ากลุ่มเล่าพัฒนาที่เซียนที่คนเขาบนเขาล่างนะคะพี่น้องเนาะเซียนที่เข้าบนเข้าล่างก่อนเนาะ
เด่นที่แปด
จากกลุ่มนะคะพี่น้องเนาะเข้าไปเลยนะคะพี่น้อง
เด่นที่แปดล่างเด่นแปดได้พี่น้องเด้อ
เขาบนเขาล่างนะคะพี่น้องเนาะอันนี้คือเข้าบนเข้าล่างของพ่อแต้มก็เข้าบนเข้าล่างในงวดที่แล้วเนาะ เข้าบนเข้าล่างพี่น้อง เอฟ ซี คะถ้าว่าฟังอยู่นะตอนนี้เนาะ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วแอดมินเข้ากลุ่ม แอดมินเข้ากลุ่มแล้ว กดรับ
ส่วนจับคู่ล่างเนี่ยก็คือ
กดรับเข้ากลุ่ม
สุดหน้ากระดาษพอดี
กดรับเข้ากลุ่มกันด้วยนะคะ อ่ากดรับเข้ามาเลยถึงถึงแล้วเดี๋ยวแอดจะลง อ่ะแอดให้เวลา เอฟ ซี เข้ามาเนาะยังไม่ถึงเลยค่ะอ๋อ
แปดศูนย์
ถ้าว่าอ่ะ เอฟ ซี นะคะ อ่ะให้ดูก่อนเนาะแอดไลน์อ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้องจะบอกกันเดี๋ยวคือน้ำลายบ่ทัน
แปดสาม
ให้ เอฟ ซี แอดไลน์กันเข้ามานะคะ
ติดศูนย์
อ่าก่อนสามโมง ก่อนบ่ายสามโมงนะคะเพราะว่าแอดจะฟันธงเนาะค่ะฮานอยเนาะ
ถ้าติดศูนย์
อ่าแอดจะฟันธงฮานอยก่อนบ่ายสามโมงเนาะก่อนบ่ายสามโมงให้
ถ้าติดศูนย์ก็คือ
เอฟ ซี แอดไลน์ศูนย์แปดสองแปดสี่สี่เข้ามาได้เลยแอดไปแล้วค่ะแต่ยังไม่เห็นเลข
เจ็ดศูนย์สุดพอดีเลย
เดี๋ยวค่ะ
หลายตัวหลายก็ได้
นะคะ ให้ เอฟ ซี รับเข้ากลุ่มด้วยนะคะแอดดึงภาพให้ เอฟ ซี กดรับเข้ากลุ่มไปด้วยเนาะตอนนี้
เก้าศูนย์ว่าเอาได้พี่น้องมันสุดพอดี
ก่อนบ่ายสามโมงเนาะก่อนบ่ายสามโมงนะคะถ้าว่าแอดฟันธง
ถ้าเลขติดศูนย์นะพี่น้องเด้อ
พี่น้องเรา
ที่เพิ่นส่งมาให้
ทักเข้ามาทีหลังเนาะค่ะทักเข้ามาทีหลังทุกทีแต่ตอนนี้ เอฟ ซี อยากได้ฟันธงเนาะอยากได้ฟันธงฮานอยเนาะ
เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ
ฟันธง
วันที่สิบหก
แต่ละ
กันยายนสองห้าหกเจ็ด
เวทีกาชาติ
เลขล็อก
ก็เฉพาะกิจนะคะ
ดับเจ้ามือ
ที่รูดหนึ่งตัวเนาะ อ่าเลขวิ่ง
เด่นบนศูนย์กับเจ็ด
แชร์แอด
เด่นที่ศูนย์
ใช่ค่ะน่าจะ
ส่วนสามตัวนี่ก็คือ
ระวังกันไว้นะคะพี่น้อง
เจ็ดสามศูนย์
ที่แจ้งก่อนนะคะเข้ามา
สามเจ็ดเก้าบ่มีตัวเน้นเนาะพี่น้องบ่มีตัวเน้นบ่เน้นให้
เข้ามาได้
เลขตั้งหลายคู่
ตอนนี้น่าจะ
ก็คือ จับคู่นี่ก็สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ก็สิเน้นติดศูนย์แหละพี่น้อง
พอได้นะคะ
ขั้นเน้นก็ได้
เอฟ ซี ที่
ส่วนหลักเจ็ดก็คือเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ทักมาเนาะค่ะ
เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอันนี้คือบนนะพี่น้องได้อบน
เวลา
เฮากลับตัวไว้น้ำเนี่ย
จะเข้าง่ายหน่อย
ส่วนล่างนี่ก็ยังศูนย์กับแปด
คนหาง่าย
บนล่างนี่ศูนย์ตรงกันเลย
อาจารย์หากันยากแน่หน่อยนึงเนาะ
แต่เพิ่นเด่นที่แปด
อันนี้อันนี้จะ
จับคู่นี่ก็คือแปดศูนย์แปดสาม
อาจารย์ก่อน
เจ็ดศูนย์
แอด
เก้าศูนย์
อาจารย์ก่อนให้ เอฟ ซี เข้าเบิ่ง
ถ้าเด่นก็คิดเด่นตัวเน้นก็คิดแม่นตัวนี้แหละพี่น้องนี่
เป็นภาพรวมกัน
เพราะว่าเพิ่นเด่นที่แปด ก็คิดแม่นแปดศูนย์แปดสามนะพี่น้องนี่แปดศูนย์แปดสามนี่แหละ
ให้เป็นภาพรวมก่อนนะคะ
เอา
ภาพรวมก่อนเนาะ
พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็หาจับสลากกินแบ่งกันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง
พี่น้องเข้าไปหาได้เลย
เอาขอบบุญขอบคุณ
ว่าอาจารย์
ที่เพิ่นส่งมาให้จัก
ที่เบิ่งกันได้
ชื่อเสียงเรียงนามก็บ่บอกมา
เข้ามาดูตอนนี้ตรงกัน chanel เนาะค่ะ
มีแต่บอกว่าล็อก
อาจารย์ไม่ใช่
ดับเจ้ามือเสือ
อยากให้พี่น้องเข้า
เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
เบิ่งใส่กันว่า
ขอให้พี่น้องโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ค่ะพี่น้องเนาะ